สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญ ความเมตตา จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้พึงประสบแด่พี่น้องผู้ฟัง ทางบ้านทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรายการเสียงอิสลามอยู่ในขณะนี้ พี่น้องครับขอดุอาให้กับ รายการเสียงอิสลามนะครับที่ได้สร้างประโยชน์ให้แก่พี่น้องทุกท่านนะครับ แล้วก็อันใดก็ตามที่พี่น้องสามารถที่จะหยิบยื่น ความช่วยเหลือ ให้กับ วิทยุเสียงอิสลามได้พี่น้องก็ควรที่จะกระทำ ควรที่จะนะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อที่จะให้ รายการนี้เป็น รายการ นะครับทุกรายการของวิทยุเสียงอิสลามจะได้เป็นประโยชน์กับพี่น้องอย่างต่อเนื่องนะครับโดยไม่ขาดตอน อัลฮัมดุลิลละห์ได้มีการนำเสนอบทความ พิเศษ พูดคุยกับพี่น้องนะครับแล้วก็ เรื่องราวต่างๆที่เป็น เรื่องราวของ ศาสนานั้นถือว่าเป็น เรื่องที่เรามาตอกย้ำซ้ำทวน เพื่อที่จะให้เรานั้นได้ยึดมั่น ได้เชื่อมั่นนะครับผลแห่งการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าท่านทั้งหลายทำดี นะครับปฏิบัติสิ่งที่ดีงามแน่นอนเหลือเกินพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบแทนความดีให้กับพี่น้องทุกท่าน นะครับในอัลกุรอานก็บอกไว้ในองค์การต่างๆนะครับ ผู้ใดก็ตามแต่ที่ทำคุณงามความดีไม่ว่าจะเป็นผู้ชายไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงก็ตามนะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้เขาทั้งหลายได้เข้าสวรรค์โดยที่พระองค์อัลลอฮฺนั้นก็จะไม่ ซอเลมไม่อาธรรม ต่อคนเหล่านั้นเนี่ยนะครับแม้แต่น้อยเลยในสิ่งที่เขาได้ทำมา เพราะฉะนั้นอันใดก็ตามแต่ที่เป็นคุณงามความดีนะครับเราไม่รู้ว่าเวลาของเราเนี่ยจะหมดลงเมื่อไหร่ เราอย่าเป็นผู้ที่ชะล่าใจ ประวิงเวลาดำเนินชีวิตเรื่อยเปื่อย คำว่าดำเนินชีวิตเรื่อยเปื่อยก็คือไม่สนใจในหลักการศาสนาว่าเรื่องที่อัลลอฮ์ใช้นั้นเป็นยังไง จะต้องทำเรื่องอะไรบ้างนะครับ อยู่กับในเรื่องของดุนยาอยู่ในเรื่องของธุรกิจ เรื่องของการทำมาหากินอยู่กับในความสุขของครอบครัว แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจในเรื่องที่อัลลอฮ์ใช้อันนี้เป็นคนที่ขาดทุนที่สุดนะครับ แล้วก็สิ่งที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามเอาไว้ นะครับชีวิตดำเนินไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็ยังทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น นะครับไม่ได้สนใจว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามเอาไว้ เราก็จะต้องห่างไกลจากเรื่องที่อัลลอฮ์ห้ามนะครับเพราะว่า คนที่ไม่ได้ห่างไกลจากเรื่องที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามก็แปลว่าเขานั้นตกอยู่ในการครอบงำนะครับตกอยู่ใน การยั่วยุนะครับของบรรดาชัยฏอนทั้งหลาย แล้วก็เมื่อเขาไม่ ดำเนินชีวิตไปเช่นนั้นยืนการไปเช่นนั้นแล้วไม่มีโอกาสแก้ตัว นะครับพอเขาตายไปแล้วก็ไม่มีอามัลอิบาดัตใดๆสะสม นะครับให้แก่เขาทั้งหลาย เพราะฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้เตือนสตินะครับบอกว่าอิสตะฮวะซะอะลัยฮิมุชชัยฏอนุ ฟะอันซาฮุมซิกรัลลอฮ์อุลาอิกะฮิซบุชชัยฏอนอะลาอินนะฮิซบัชชัยฏอนิฮุมุลคาซิรูน ในซูเราะห์อัลมุญาดะละฮ์นะครับ ชัยฏอนมารร้ายเนี่ยได้เข้าไปครอบงำพวกเขาเสียแล้ว นะครับชัยฏอน ได้เข้าไปครอบงำหัวใจของเขาให้ทำชั่วให้ลืมนะครับฟะอันซาฮุมพอชัยฏอนมันเข้าไปครอบงำ ฟะอันซาฮุมอันซิกริลละฮ์ซิกรัลลอฮ์ ชัยฏอนก็ทำให้เขาเนี่ย ทำให้พวกเขาทั้งหลายเนี่ยนะครับลืมการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นเกณฑ์การตัดสินตัวเราประการหนึ่ง นะครับ ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันในการดำเนินชีวิตในแต่ละเดือนแต่ละปี นะครับ ว่า ในแต่ละวันนั้นมีช่วงไหนบ้างที่มันทำให้เราลืมบทบัญญัติของอัลลอฮ์ ลืมที่จะนึกถึงเรื่องของอัลลอฮ์ มีไหมครับ เราทำงานพอเราเราจะรับสตังค์และสตังค์ที่เรารับนั้นมันเป็นสตังค์ที่ฮาลาลไหม นะครับถ้าเรานึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราก็จะรับสตังค์ไปด้วยความ สบายอกสบายใจว่าสตังค์นั้นมันเป็นสตังค์ที่ฮาลาล หรือถ้าเราเราเรา โดนชัยฏอนมันครอบงำไปแล้วนะครับสตังค์ที่เรากำลังจะรับอยู่นั้นเนี่ย เงินที่เรากำลังจะรับอยู่เนี่ยมันมาจากเงินที่ซื้อหวย เล่นหวย นะครับเราก็หลับหูหลับตาใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยไปรับสตังค์ที่เราได้ถูกรางวัลจาก ฉลากกินแบ่ง ในเรื่องหวยก็ดีเล่นการพนันก็ดีหลับหูหลับตาไปรับ ในขณะนั้นเนี่ยฟะอันซาฮุมซิกรัลลอฮ์ ชัยฏอนมันทำให้เราลืมถึงการรำลึกถึงอัลลอฮ์ ไม่นึกแล้วว่าบัญญัติเนี่ยเขามีมาว่ายังไง ไม่นึกแล้วว่าไอ้ที่กำลังจะรับอยู่เนี่ย เงินที่เรากำลังจะรับอยู่เนี่ยมันเป็นเงินที่ถูกต้องไหม มันเป็นเงินที่ฮาลาลไหม มันลืมไปหมดเลยเพราะอะไรเพราะในขณะนั้นชัยฏอนเข้าไปครอบงำหัวใจของเขาซะแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องศรัทธาทั้งหลาย ถ้าเราดำเนินชีวิตแล้วเราให้ชัยฏอนมันมาชี้นำเรา ไปซ้ายเราก็ไปไปขวาเราก็ไปนะครับนั่นแหละเราก็จะกลายเป็นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเอาไว้ก็คืออูลาอิกะฮิซบุชชัยฏอนชนเหล่านั้นแหละคือบรรดาพลพรรคของชัยฏอนทั้งหลาย อาลาอินนะฮิซบัชชัยฏอนิฮุมุลคอซิรูนพึงทราบเถอะว่าแท้จริง พลพรรคของชัยฏอนนั้นเนี่ยพวกเขาทั้งหลายเป็นผู้ที่ขาดทุน เป็นผู้ที่ขาดทุนไม่มีผลกำไรอะไรเลยในชีวิตนะครับถ้ามันดึงไปซ้ายเราก็ไป นะครับดึงให้ไปทำความชั่ว ไม่ว่าจะเป็นความชั่วในเรื่องใดๆก็ตาม ถ้าได้ขึ้นชื่อว่าเป็นความชั่วแล้วเนี่ย นะครับคนในสังคมเขาไม่ยอมรับหรอกครับเพราะนั่นเป็นความชั่ว ฉะนั้น ถ้าเราตกเป็นเครื่องมือของมันเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า พึงทราบเถอะว่าพึงรู้เถอะว่าเรากำลังตกอยู่ในหมู่ของบรรดาผู้ที่ขาดทุนทั้งหลาย นะครับ ฉะนั้นก็อย่าตกเป็นผู้ที่ขาดทุนนะครับเพราะการขาดทุนไม่มีผลกำไร นั้นจะทำให้เรานั้นตกอับ ในวันที่เรากลับคืนสู่พระองค์ ขาดทุนในดุนยายัง สามารถแก้ตัวได้นะครับคนโดนฟ้องล้มละลายยังแก้ตัวได้ ยังสามารถที่จะตั้งตัวได้นะครับรู้จักแก้ไขปัญหาในเรื่องของดุนยา วางแผนให้ดีแก้ไขปัญหาตามขั้นตามตอน ดุนยาเราก็ยังสามารถแก้ไขได้นะครับเพราะยังไม่ เพราะมันยังมีโอกาส แต่ถ้าเรากลับคืนสู่อัลลอฮ์เมื่อไหร่แล้วเนี่ยเราหมดโอกาสพี่น้อง เราไม่มีโอกาสที่จะ แก้ไขความขาดทุนเมื่ออยู่ในโลกอาคิเราะห์ให้กลายเป็นผลกำไรได้ มันแก้ไขไม่ได้ เพราะว่าไม่สามารถที่จะมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาทำคุณงามความดี ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาทำความดีใหม่ นะครับ มาทำความดีมาเตาบัตตัว มาแก้ไขในความผิดพลาดต่างๆที่ผ่านมาไม่มีเลยนะครับเราจะแก้ไขได้ ก็ตอนที่เราสำนึกผิดตอนที่เรายังมีลมหายใจอยู่นั่นเรายังแก้ไขได้ นะครับแต่ถ้าหากว่าเราหมดลมหายใจไปแล้วเราไปอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งแล้วเนี่ยเราหมดสิทธิ์เลยเราก็จะกลายเป็นผู้ที่ขาดทุนนะครับหาความกำไรใดๆไม่ได้แล้วนะครับเมื่อตายไปอยู่ในอาลัมบารซาก ความขาดทุนก็ทำให้เราได้รับการทรมาน และเมื่อเราไปอยู่ในทุ่งมะฮชัดคนที่เขากำไร เนื่องจากอามันอิบาดัตของเขาอะ เขาก็ไปรวมอยู่ในร่มเงาของอัลลอฮ์ ตอนเขาอยู่เขาก็ทำดีเขาบริจาคมือขวาบริจาคมือซ้ายไม่รู้ เขาหมกมุ่นอยู่กับการไปมัสยิด นะครับเขาเป็นผู้นำที่มีความอาเดนเขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับการทำซีนานะครับเขาเจริญเติบโตขึ้นมาบนการที่เขาอยู่กับมัสยิดไปละหมาดเป็นประจำห้าเวลานั่นแปลว่าเขาสะสมผลกำไรมาตั้งแต่ตอนมีชีวิตอยู่ นะครับและพอเวลาเขาตายไปแล้วผลกำไรตรงนั้นทำให้เขาสบาย แต่คนที่ขาดทุนล่ะจะเปลี่ยนยังไงล่ะครับให้กลายมาเป็นความสบายเหมือนกับคนกลุ่มนั้น มันไม่มีโอกาสแล้วเพราะอะไรครับเพราะตอนที่มีชีวิตอยู่นั้น ฟะอันซาฮุมอันซิกริอาฟะอันซาฮุมซิกรัลลอฮ์ชัยฏอนมันทำให้เขานั้น ต้องหลงลืมการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเราก็กลายไปเป็นพลพรรคของมันเสียแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น เเรา ตอนมีชีวิตอยู่เรามีความผิดพลาดใดๆก็ตามแต่เป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นทั้งเวลากลางวัน เป็นการผิดพลาดที่เกิดขึ้นทั้งเวลากลางคืน บางคนตอนกลางวันก็ทำชั่วเยอะนะครับอาจจะมีข้อผิดเยอะนะครับแต่ก็ยังสำนึกในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอเวลาตกกลางคืนแล้วเนี่ยนะครับคนกลางวัน พออยู่ในยามกลางคืนก็อาจจะทำในสิ่งที่เป็นความผิด สิ่งที่มันผิดต่อหลักการของศาสนาในยามค่ำคืน คือความผิดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทั้งสองเวลาพี่น้อง กลางวันก็ผิดได้กลางคืนก็ผิดได้แต่คนที่ผิดทั้งกลางวันหรือกลางคืนเนี่ยที่เป็นข้อผิดพลาดเนี่ยที่ดีที่สุด นั่นก็คือสำนึกในความผิดแล้วก็อิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ในหะดีษกุดซีนะครับเมื่อตอนที่แล้วได้ยกไป นะครับ ส่วนหนึ่งของหะดีษนะครับบอกว่าวะอานะอักฟิรุละกุมซุนูบะกุมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะทรงอภัยโทษในบาปต่างๆของพวกท่านทั้งหลายให้กับพวกท่านทั้งหลาย อภัยโทษให้หมดเลย นะครับ ทำยังไงล่ะครับพระองค์อัลลอฮ์ก็แนะแนวเอาไว้เพราะอันนี้เป็นหะดีษกุดซีนะครับ ฟัสตักฟิรูนีดังนั้นพวกท่านทั้งหลายจงขอ อภัยโทษจากข้า ให้เราขออภัยโทษจากพระองค์พี่น้องผิดแล้วขอคนอื่นได้ไหม ผิดพลาดแล้วขอใครไม่ได้ ผิดพลาดแล้วต้องขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น พอเราเราอิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์ไม่ต้องเอาสื่อ ไม่ต้องมีผ่านคนนั้นคนนี้พี่น้องขอต่ออัลลอฮ์โดยตรง นะครับ ไม่ต้องไปขอกับครูเราที่ตายไปแล้วไม่ต้อง ไม่ต้องไปผ่านใครทั้งนั้นแหละครับ ขอตรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัฆฟิรุละกุมพระองค์บอกว่าฉันจะอภัยโทษให้แก่พวกท่านทั้งหลาย นี่คือความเมตตาของอัลลอฮ์อย่างมากทีเดียวพี่น้อง ที่พระองค์อัลลอฮ์ตะอาลานั้นจะทรง หยิบยื่นความเมตตากรุณาของพระองค์ให้มีต่อพวกเราทั้งหลาย นะครับ แล้วยิ่งใหญ่อย่างมากทีเดียว นี่เป็นคุณลักษณะของ พระผู้เป็นเจ้านะครับที่พระองค์ทรงมีความเมตตาพระองค์ทรงมีความกรุณาต่อเรา ความเมตตาและความกรุณาต่อเราที่มีอยู่ทุกวันนี้ เราได้ฟรีทุกอย่างเลย อาหารการกินนะครับคำว่าฟรีในที่นี้ก็คืออวัยวะต่างๆในร่างกายหายใจก็ฟรี นะครับในร่างกายก็มีแต่ของแท้ไม่มีของปลอมเลย ฟรีมาตั้งแต่เกิดนะครับ สำหรับบุคคลที่อัลลอฮ์ได้ให้ความสมบูรณ์ในร่างกาย นะครับพออยู่มาวันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะหมดอายุ มันอาจจะเสื่อม นะครับถอยไป เราก็อัลฮัมดุลิลละห์ เมื่อเรามาใช้ของปลอมเข้าไปบ้างมันจะเทียบกับของแท้ที่อัลลอฮ์ให้มาก็ไม่ได้ นี่เป็นความกรุณาความเมตตาของอัลลอฮ์ที่มีต่อเรา บางคนเนี่ยได้ใช้ของแท้จนกระทั่งอายุแปดสิบ นะครับ เคยคุยกับผู้ใหญ่นะครับท่านหนึ่งนะครับท่านบอกว่าท่านไม่ได้ใส่ฟันปลอมฟันเนี่ยยังเป็นฟันแท้อยู่เลย นะครับแล้วก็ไม่เคยทำเส้นบายพาสหัวใจข้างในยังเป็นเส้นเลือดแท้ของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ เห็นไหมพี่น้องทั้งหลายหัวคงหัวเข่าไม่เคยทำการผ่าตัดคนสมัยก่อนเนี่ยเขากินผักกินปลาเขาดูแลสุขภาพอย่างดีเขารักษาในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้มา เพราะฉะนั้นคนปัจจุบันเนี่ยพยายามรักษาให้มากนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ ได้ มีความเมตตากรุณาต่อเรา หะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม นะครับได้มีรายงานจากท่านอบีมูซาอัลอัชอารีรอฎิยัลลอฮุอันฮุอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินนัลลอฮะยับซุตุยะดะฮูบิลไลลิลิยะตูบะมุซีอุลนะฮาริฮัตตาตัตลุอุชชัมซุมินมักริบิฮารอวาฮุมุสลิมุน พออ่านหะดีษบทนี้แล้วเนี่ยใจชื้นเลยพี่น้อง ใจชื้นเลยเพราะว่าเราก็รู้ว่า ตัวเราในอดีตที่ผ่านมาจนกระทั่งวันนี้เนี่ยเราก็มีข้อผิดพลาดเยอะนะครับ แต่คนที่ดีที่สุดก็คือคนที่สำนึกในข้อผิดพลาดที่ผ่านมา พอเวลาอ่านหะดีษต้นนี้แล้วใจชื้น มีความรู้สึกว่าเรายังมีโอกาส มีความรู้สึกว่าเรายังจะได้รับโอกาสแห่งการอภัยซึ่งเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน นะครับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนัลลอฮะยับซุตุยะดะฮู แท้จริงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงแผ่พระหัตถ์ของพระองค์บิลไลลิในยามค่ำคืนลียตูบะมุซีอุนนะฮาริเพื่ออภัยโทษให้แก่ผู้ที่ทำบาปในตอนกลางวัน อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้อง ในตอนกลางวันเนี่ยเรามีเรื่องใดๆก็ตามที่มันผิดพลาด เรื่องใดๆที่ผิดพลาดจากเช่นตาเรามองในสิ่งที่ฮารามนะครับสิ่งที่ต้องห้ามต่างๆ เราไปมองนะครับ และการมองของเราเนี่ยถ้ามันเป็นสิ่งที่ต้องห้าม นะครับตาของเราก็อาจจะทำซีนาในเรื่องสายตาได้ หูของเราไปฟังในเรื่องฮารอมนะครับไปฟังเพลงไปฟัง สิ่งที่เป็นการนินทาให้ร้ายใคร พี่น้องครับเนี่ยมันเป็นความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นในระหว่างวันมันอาจจะเป็นไปได้มือเราอาจจะไปทำอะไรก็ได้ที่มันผิดพลาด นะครับในสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่ ต้องห้ามในหลักการของศาสนา นะครับแต่พอเวลาเราอ่านหะดีษบทเนี่ยพี่น้องอ่านแล้วรู้สึกยังไงครับรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น แม้กระทั่งหะดีษต้นที่ผ่านมาในบทความตอนที่แล้ว ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ไรนะครับได้บอกเอาไว้โดยท่านนบีได้รายงานจากพระองค์ยาอิบาดีอินนะกุมตักติอูนะบิลไลลิวันนะฮัด โอ้ปวงบ่าวง่าแท้จริงพวกท่านทั้งหลายได้กระทำผิดนะครับทั้งตอนกลางวันและกลางคืนเห็นไหม แล้วก็พระองค์ก็พร้อมจะอภัยให้และหะดีษบทนี้อีกต้นหนึ่งแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลาได้ แผ่พระหัตถ์ของพระองค์ในยามค่ำคืน ฉะนั้นในยามค่ำคืนเนี่ยพี่น้องพอถึงตอนคืนเนี่ย ถ้าเราอยากได้การอภัยให้อัลลอฮ์ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นในเจตนาที่เราสำนึกผิดจริงๆตื่นขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุดพี่น้อง นะสองในสามของคืนเป็นเวลาที่เราใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากที่สุดในยามค่ำคืนอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้เรามากที่สุดตื่นขึ้นมานะครับ ขอละหมาดตะฮัจญุดวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะพระองค์ได้ทรงแผ่พระหัตถ์ของพระองค์ในยามค่ำคืน แผ่เพื่ออะไรครับเพื่อที่พระองค์จะทรงอภัยแก่ผู้ที่ทำบาปในตอนกลางวันเห็นไหมฮัตตาตัตลุอัชชัมซูมินมักริบิฮาจนกว่าดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตก พี่น้องครับถ้าดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกนั่นก็หมายถึงวันแห่งกาลปวสานของโลกดุนยาใบนี้ ก็แปลว่านะจนกระทั่งถึงวันกิยามัตเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าในยามค่ำคืนพระองค์ทรงแผ่พระหัตถ์ทุกคืนนะครับเราตื่นมาเราก็ ทำการละหมาดตะฮัจญุดวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์โอ้อัลลอฮ์จ๋าขอพระองค์ทรงอภัยโทษให้ฉันด้วยนะ ฉันเคยผิดพลาดในเรื่องนี้มาแล้ว ฉันเคยได้ผิดพลาดในเรื่องอวัยวะต่างๆฉันในตอนกลางวันเนี่ยฉันได้เคยทำไอ้นั่นทำไอ้นี่มา ฉันได้ใช้ปากเนี่ยไปพูดนินทาคนอื่น ฉันใช้ปากฉันเนี่ยไปต่อว่าไปด่าทอญาติพี่น้องของฉัน พี่น้องทั้งหลายเนี่ย ถ้าเราสำนึกผิดนะ มันก็จะได้รับการอภัยโทษและอัลลอฮ์บอกว่าพระองค์จะทรงแผ่พระหัตถ์อย่างนี้จนกระทั่งถึงวันกิยามะฮ์นะ จนกระทั่งพระอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตกนะ แล้วเมื่อไหร่ล่ะพี่น้องครับเราก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่พระอาทิตย์เนี่ยมันจะไปขึ้นทางทิศตะวันตก เห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้นพี่น้องศรัทธาทั้งหลายโอกาสของเรายังมีนะครับไม่มีคำว่าสายไปในความเป็นอิสลาม ตราบใดที่ท่านยังมีชีวิตอยู่มีลมหายใจอยู่คำว่าสายไปไม่เกิดขึ้นกับชีวิตของคนที่เป็นมุสลิม มุสลิมยังได้รับการอภัยโทษอยู่เสมอ และพี่น้องครับทั้งสองต้นเนี่ยมันยืนยันอย่างชัดเจน นะครับต้นหนึ่งเป็นต้นที่อัลลอฮ์ท่านนบีได้รายงานจากอัลลอฮ์เป็นหะดีษกุดซีอีกต้นหนึ่งก็เป็นหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รายงานเองนะครับบันทึกโดยท่านได้เล่าเรื่องนี้เองนะครับบันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม พอฟังแล้วเรามีกำลังใจเพราะฉะนั้นขอให้ผู้ที่ผิดพลาดทั้งหลายนะครับทั้งในยามกลางคืนและยามกลางวันท่านยังได้รับโอกาสจากพระผู้เป็นเจ้าคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นท่านจงรีบเร่งทำความดีและขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ให้มากๆและอัลลอฮ์จะทรงอภัยในความผิดของเรานะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์กุดซีย์ พันธ์ประเสริฐชัย ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม